ริ่มได้เลยนะคะ
อุ๊ยอ๋อเออมันสีของเราเดี๋ยวอุ๊ย ไม่เลย
อ๋อครับ
เออ
นิว
อ่ะครับวันนี้มาร่วม
เปิดคอลเลกชันใหม่ winter
งานเปิดตัวคอลเลคชันใหม่อ่ะ
ใช่ครับผมเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของทาง
ขายเลยจ้ะ
Uniqlo นะครับผมเป็น Uniqlo Fleece นั่นเองครับผมก็
อืม
Uniqlo Fleece เนี่ยก็จะเป็นนี่เลยครับอย่างที่ตัวผมใส่ตัวนี้นะครับผมจะเป็นแบบเส้นใยแบบสั้นแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบขนนุ่มเนี่ยก็จะเป็นตัวแบบ
อืม
เส้นใยแบบยาวที่แบบพี่ยาย่าใส่ตะกี้ครับผม
อืม อืม อืมมัน mix and match เรายังไงได้บ้างคะ
ใช่ โอ้ย mix and match ได้ง่ายมากเลยครับผมอย่างที่ผมเนี่ยกำลังใส่อยู่นะครับก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดและกางเกงยีนธรรมดาครับผมแล้วก็คลุมด้วยเสื้อแจ็คเก็ตผ้า fleece เนี่ยแค่นี้ก็สามารถออกไปข้างนอกได้ง่ายๆแล้วครับผม
complete look ได้เลยเนาะ
ใช่ครับผมคือง่ายมากๆครับผมและสีเนี่ยก็คือมีให้เลือกเยอะมากของทาง Uniqlo เนี่ยก็คือ ใครใครที่ไปหน้าร้านแล้วเนี่ยคิดว่าจะไม่มีสีที่ชอบเนี่ยเปลี่ยนความคิดได้เลยครับคือมีแน่นอนครับผม
มีทุกโทนเนาะ
ใช่ครับ
เออเอาฝากเชิญชวนสิคะใกล้หน้าหนาวแล้วมาใส่กัน
ฝากค่ะ
ได้ครับผมก็ขอฝากขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับผมมาเลือกช็อปเสื้อแจ็คเก็ต Uniqlo Fleece กันเยอะๆนะครับผมก็จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่หน้าหนาวหรอกเอาจริงๆหน้าร้อนเราก็สามารถใส่ Mix and Match ออกไปข้างนอกได้เหมือนกันนะครับงั้นขอฝากด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมดีๆนะครับผมตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 23 ตุลาคมด้วยครับผมฝากด้วยครับ
อ่ะครับเห็นว่าสิ้นปีนี้เดี๋ยวจะจัด fan meeting วันเกิดตัวเอง
ใช่ครับผมก็สิ้นปีนี้ก็จะเป็นงาน
เออ
fan meeting ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทย
อ่า
อืม
ครับผม
หลังจากตระเวนมาหลายประเทศ
จริงๆเออหลังจากตะเวน
ใช่ครับผมก็ก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้ไปทัวร์ที่ญี่ปุ่นครับผมแล้วก็ไปเวียดนามแล้วก็ไปฟิลิปปินส์มา3ที่ครับตอนนี้
อืมอืมอืมเห็นว่าเกาหลีก็อาจจะต้องเลื่อนไป
ใช่ครับผมเพราะว่าตอนนี้ด้วยเรื่องอะไรต่างๆสถานการณ์อะไรต่างๆแล้วก็เรื่องของ สถานที่หรืออะไรต่างๆอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับผมก็อาจจะรอติดตามต้นปีหน้า
อืม อืมอืม
แฟนๆว่ายังไงคะพอเลื่อนแฟนๆที่เกาหลี
ต้นปีหน้า อะไรนะครับผม
แฟนๆที่เกาหลีบ่นเสียดายอย่างเงี้ย
เอาจริงๆถ้าเป็นแค่การเลื่อนพี่ๆเขาไม่ค่อยอะไรกันเท่าไหร่แล้วครับผมเพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันอยู่ดีแต่ถ้าเกิดเป็นยกเลิกอันนี้อาจจะมี
อืม
แปลว
นิดๆหน่อยๆแต่ว่าเราก็เป็นการเลื่อนครับ
เจอกันช้าหน่อยเนาะ
ใช่ครับผมแต่ได้เจอแน่นอนครับ
ไปชัวร์
อืม
อ่ะอย่างไทยอะจากไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาแล้วสามประเทศเราแบบอยากจะใส่อะไรในไทยของเราบ้างคะในแฟน
เออ
โหอย่าใส่อะไรในไทยใช่ไหมครับหลังจากที่เอาจริงๆในประเทศที่ผ่านมาเนี่ยสามประเทศที่เราไปเนี่ยมันจะเป็น
มีต
feel แบบ fan meeting มากกว่าครับผมแต่ว่างานที่ไทยเนี่ยเราจะจัดทำเป็นแบบคอนเสิร์ตเลยซึ่งมันจะต้องมีความเต็มรูปแบบแล้วก็มีความพิเศษอะไรจัดเต็มมากกว่าอยู่แล้วครับผม
อืม เออจริงเรารอคอยไหมเพราะว่ามันเหมือน3 ปีเนาะที่แฟนอินเตอร์มาไทยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ใช่ครับผมก็รอตั้งแต่คอนเสิร์ตรอบที่แล้ว
อืม
ที่ Thunder Dome เหมือนกันครับผมตอนนั้นก็ได้เจอพี่ๆแฟนคลับเป็นครั้งสุดท้ายในงานคอนเสิร์ตครับก็อยากจะมีโอกาสได้เจอพี่ๆแฟนคลับทุกคนในงานคอนเสิร์ตอีกนะครับ
อืม เออ
อันนี้ก็
มีพอประกาศออกไปมีแฟนๆเริ่มเข้ามากันยังคะว่าแบบเออจะมาจองตั๋วหรืออะไรไง
โอ้ มีเยอะมากเลยครับผมตั้งแต่วันแรกที่เราannounce
อืม
ไปครับผมก็คือพี่ๆแฟนคลับให้การตอบรับดีมากทุกๆคนก็คือแบบรีบแย่งกันกดบัตรก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับผมที่ support กันดีมากๆเลยครับ
อ่ะเตรียมไว้กี่รอบคะเผื่อแบบว่ารอบแรกเปิดมาพรึบเต็ม
<laughs> เอาจริงๆก็มองไว้รอบเดียวก่อนละกันครับผมก็นั่นแหละครับถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยว
อ่า
บอกกันอีกที
แต่คิวอีกวันหนึ่งคือล็อกวันไว้แล้วนะคะล็อกวันว่าง
สองรอบไหวไหม สองรอบไหวไหม
เหรอครับ
ล็อกเลยล็อกเลย
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ยังไม่รู้
จองเผื่อจองเผื่อ
ยังไม่รู้ดีกว่าครับ
เออ
เราต้องล็อกเอาไว้
ผม เดี๋ยวรอประกาศอีกทีว่าจะกี่รอบนะครับ
ถ้าสองรอบไหวไหม
เออ
ก็คิดว่าน่าจะไหวครับผม
ปิดร่างกายไว้รอ
ใช่ครับเพื่อทุกๆคนครับ
อย่างพอมันเป็นคอนเสิร์ตเราต้องแบบซ้อมอะไรยังไงบ้างคะ
เออ
โอ้ใช่ครับพอเป็นคอนเสิร์ตเนี่ยมันจะต้องมี การเตรียมตัวที่หนักกว่าอยู่แล้วครับผมเราก็จะต้องมีทั้งร้องแล้วก็อาจจะมีเต้นมั้ง
เออ
เออ
ก็ตอนนี้ก็อาจจะอยู่ในขั้นตอนการเตรียมการอยู่ครับผมก็เดี๋ยวรอเราเคลียร์งานในเดือนนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวทุกอย่างก็อาจจะไปเต็มที่กับทางคอนเสิร์ตทีเดียว
อยากชวนใครขึ้นเวทีเป็น
คือจัดช้า
guest เป็นแขกรับเชิญพิเศษอะไรอย่างนี้ไหม
เอาจริงๆถ้าถามผมเหรอครับผมอยากได้ปาร์ตี้ฮิปฮอปมากเลยครับ
เออ
<laughs> เพราะว่า
เราเป็นสายฮิป
ใช่เพราะว่าเราเป็นสายฮิปฮอปอยู่แล้วด้วยถ้าเกิดแบบได้แบบปาร์ตี้ฮิปฮอปหรือฮิปฮอปหลายๆคนมายืนโยโยโยกันอยู่ก็น่า
เออ
อันนี้บอก
จะสนุกดีครับ
เล็งเล็งเล็งเตรียม
ทางทีมไปหรือยัง
อะไรครับ
เออบอกผจกยังคะว่าอยากได้เออเออเออ
แอบกระซิบแอบกระซิบไปแล้วครับผมแต่เดี๋ยวรอติดตามครับ
มีเล็งไว้ไหมคะแบบอยากได้ใครมาเป็น guest
ก็ถ้าถามผมผมก็ต้องตอบคนที่ผมชื่นชอบอยู่แล้วครับผม
นั่นก็คือ
K6Y ครับจริงๆก็อยากจะเชิญมาเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าน้องเขาจะ
เออ
มีเวลาหรือเปล่า
อืม อืมอืม
เทียบเชิญไปก่อนบอกคร่าวๆไปก่อนเผื่อน้อง
ถ้าว่างก็มานะเนาะ
อ่ะคิดว่าสิ่งที่มัน
อ่ะคือประเทศไทยอาจจะช้าแต่จัดเต็มใช่ไหม
ใช่ครับผมจัดเต็มแน่นอนครับก็เอาให้หายคิดถึงที่แบบทุกคนไม่ได้เจอเราในคอนเสิร์ตละกันครับ
แอบมีอะไรหวั่นๆไหมคะที่มันจะเป็นสิ่งกดดันของตัวเราเองนะตอนนี้
สิ่งกดดันเหรอครับก็คงเป็นเรื่องโชว์อะไรพวกนี้แหละครับเพราะว่าเราก็มีโอกาสได้โชว์มาในหลายๆที่แล้วเราก็อยากจะทำในแต่ละโชว์เนี่ยให้มันมีความพิเศษมีลูกเล่นมีอะไรมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องไปทำการบ้านมาว่าเราจะทำยังไงดี
เออ
ครับ
อ่ะ
เราจะทำต่อ
เห็นว่าเปิดจองบัตร30นี้
ใช่ครับผมยังไงก็เตรียมตัวกันไว้ให้ดีนะครับทุกๆคน
วอร์มนิ้วให้พร้อม
ใช่ครับผมฟิตนิวไว้นะครับ
เออคิดว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์การแบบบัตรหมดภายในหนึ่งนาที
5 นาทีบัตรหมด
โอ้สาธุครับขอให้เป็นแบบนั้นนะครับผม
ไหมฮะ หนึ่งนาทีแม่เดี๋ยวนี้เออ
<laughs>
เออ
เออเออ
อ่ะถามถึงละครหน่อยจุดอักษรใช่ไหม
ได้ครับ รอจันครับ
อ่ะผิด
เออต้องสั่ง
อ่ะละออจันเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็ตอนนี้ก็ได้แค่ประมาณ10คิวนิดๆเองครับก็ตอนนี้ก็ทยอยถ่ายไปเรื่อยๆครับผมอาจจะด้วยเรื่องสภาพอากาศเรื่อง
อืม
location เรื่องอะไรต่างๆด้วยครับผมมันมีปัญหาอะไรต่างๆเข้ามาก็อาจจะทำให้การถ่ายล่าช้านิดนึงแต่ก็น่าจะได้รับชมประมาณเดิมนั่นแหละครับผมนี่ก็อดใจรอก่อนนะครับ
ลุคพีเรียดเป็นยังไงคะของคุณชาย
อะไรนะครับ
ลุคพีเรียดเป็นยังไงบ้างของ
ดูพีเรียดของผมเนี่ยส่วนใหญ่ด้วยความที่แบบตัวผมเนี่ยจะไม่ใช่แบบเป็นตำรวจเป็นทหารเหมือนกับพี่พี่คนอื่นๆนะของผมก็จะเป็นกรรมการบริษัทJT Center ครับผมเราก็จะอยู่แต่ในห้องแอร์ซะส่วนใหญ่
อ่า
เออ
ครับผมใช่เวลาทำงานครับผมเราก็จะอยู่ในห้องแอร์ซะส่วนใหญ่แล้วก็ใส่เป็นสูทตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนที่ผมเคยบอกว่า
ดูสบายสุด
feel เหมือนพ่อผมตอนใส่ชุดทำงาน
เออ เออ
เออก็คือเป็นแบบสไตล์คุณพ่อยุคคุณพ่อ
นั่นแหละครับ ใช่ครับ
อื
เอ
มีอะไรที่ยากบ้างสำหรับเรื่องนี้ของเรา
มียากครับผมแต่ว่าเรายังไม่ถึง
อืม
ตอนนั้นครับผมแต่เดี๋ยวจะได้เจอเร็วๆนี้เนี่ยแหละครับผม
อ่าอ่า อะไรคืออะไร
การเข้าป่าเนี่ยแหละครับ
ยังไงอะมันต้องไปบุกป่าก่อน
ใช่เพราะว่าพอเราเข้าป่าไปเนี่ยซีนที่อยู่ในป่าของแต่ละซีนในลออจันเนี่ยมันจะค่อนข้างยากคือมันจะออกแนวแบบทางแฟนตาซีค่อนข้างเยอะเลยครับผม
อืม
ซึ่งเราก็อยากจะลองเล่นดูเหมือนกันอยากจะรู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ
เอออาจจะต้องเล่นกับ CG อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออมีการซักซ้อมไหมคะแบบเออลองดูเช็คกระจกคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ย
เออน่าจะครั้งแรก
<laughs> ยังครับ ไม่มีครับไม่มีครับผมเดี๋ยวไปหน้างานทีเดียวครับ
เออ
อ่าตอนนี้นอกจากเราอาจารย์แล้วมีเรื่องอะไรอีกไหมคะ
ตอนนี้ก็ที่รอออนนะครับผมก็มีเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตานะครับผมคาดว่าน่าจะช่วงธันวาคมนี้แหละ
อ่า อืม
ได้รับชมกันแล้ว แล้วก็มีเรื่องบัวผันฟันยับนะครับ 24 พฤศจิกายนนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับผม
อ่านะ
ก็ฝากด้วยครับ
อ่ะ พี่ถามถึงบัวผันฟันยับเห็นตัวอย่างออกมาที่โดนพี่แอนตบภาพ
อ๋อ
คือจริง
ใช่ครับจริงครับมันเป็นซีนเหมือนการซ้อมดาบครับผมแล้วก็เป็นซีนที่
อ่า
เหมือนกับว่าเราต้องฟัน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 เนี่ยแหละแล้วพี่แอนเขาก็บล็อกได้หมดแล้วเขาก็
อืม
ตีเราอะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่าเหมือนกับว่าพอมันเป็นเนื้อของเราแบบเป็นเนื้อที่แบบใส่แค่เสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยผมพอมันกระแทกกับไม้ปุ๊บมันก็เลยอาจจะเสียงดังนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เจ็บมาก
อ่า อ่า เออ จังหวะนั้นคือยังไง
ก็งงครับแบบ งงอยู่ว่าอู้ทำไมมันเสียงมันดังจังอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็ไม่ได้เจ็บครับ
เออ จริงๆเคยได้ยินแบบเกียรติศัพท์พี่แอนมาไหมว่าเขาแบบเป็นคนเล่นจริงตบจริงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่เคยได้ยินมาครับผมเหมือนที่พี่แอนเขาบอกในตัวอย่างครับผมว่าให้มาชกหลอกๆชกไม่เป็นหรอกนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ แล้วพอต้องแบบฟังอย่างนั้นแล้วพอเราต้องเข้าฉากอะไรแบบเนี้ยเราแอบหวั่นแอบเกร็งไหมคะหรือต้องเตรียมใจ
เราเล่นจริงเลยครับผมเราเล่นจริงเราฟันจริงทุกอย่างจริงพี่แอนก็คือบล็อกจริงรับจริงทุกอย่าง
เออพี่แอนก็เจ็บจริงเหมือนกัน
เออ
แต่เราก็พยายามแบบนั่นแหละไม่แรงมาก
ยัง
ไม่แรงเท่าที่พี่แอนตีเรา
ขนาดนั้น ใช่ครับอาจจะครับ
มันเก่ง เก่งไหมแบบต้องไปแบบฟาดฟันกันจริงๆเล่นจริง
เกรงครับเกรงเพราะว่าด้วยความที่แบบเรากับพี่แอนเนี่ยก็ไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านนี้มาแบบ
อืม
คือไม่ได้เก่งแอคชั่นมากเท่าไหร่ทั้งคู่ด้วยครับผมพอต้องมาเล่นด้วยกันมันก็อาจจะต้องมีการระวังมากขึ้นนิดนึงครับผมเพราะว่าถ้าพลาดไปมันก็จะส่งผลกระทบต่องานพี่แอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้ถ่าย
เออคือเป็นครั้งแรกที่เจอกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบเราละลายพฤติกรรมกันยังไง
โอ้โหพี่แอนวันแรกที่เจอก็คือในเซตของบัวผันฟันยับเนี่ยจะเป็นเหมือนกับโรงตีดาบครับผมก็จะมีพวกค้อนมีพวกลูกเหล็กมีแล้วเนี่ยครับพี่แอนก็เอาเลยครับสายออกกำลังกาย
เออแป๊บละ
หยิบค้อนขึ้นมาเอา ยกเวท
<laughs>
เราก็ยกกับพี่แอนครับ
อ่ะ อ่าอ่า
ใช่มันก็เหมือนกับเป็นการหากิจกรรมอะไรทำในกองด้วยแล้วก็เป็นการแบบเชื่อมความสัมพันธ์กับระหว่างพี่แอนด้วยอะไรเงี้ย
อ่า คือพี่แอนเป็นคนละลายพฤติกรรมเรา
ใช่ครับแต่พี่แอนน่ารักน่ารักมาก
อืม อ่าโดนแบบโดนจริงตบจริงฟันจริงเจ็บตัวจริงนี่เยอะไหมคะในเรื่อง
ก็เยอะครับก็เยอะก็เยอะเพราะว่าฉากแอคชั่นเกือบทุกฉากเนี่ยเราเล่นเอง
อืม
ด้วยครับผมแต่ก็จะอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรเล็กน้อยนั่นแหละครับผมแต่ก็เป็นประสบการณ์
มีเจ็บหนักสุดตรงไหนไหมคะ
เจ็บหนักสุดเหรอครับน่าจะเป็นที่มือเนี่ยแหละครับที่น่าจะหนักสุดเพราะว่าเราต้องจับดาบด้วยแล้วก็จับแบบเป็นผ้าพันแบบเป็นสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเปลี่ยนนิดนึงมันก็จะไม่ค่อยมีความ safety เท่าไหร่ก็จะเจ็บมือมือพองอะไร
แต่ตอนนี้หายแล้วเนาะ
นั่นแหละครับ หายแล้วครับ
อ่ะโอเคค่ะ
ได้ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
เลิศ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะน้องกัฟยืนก่อนนะ
ได้ครับได้เลยครับ
ตัวผ่านกันครับ